'Cause I could be the rain in your desert sky. I could be the fire in your darkest night. I could be your curse or
สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ 12 แล้วนะครับวันนี้เนี่ยมีของบุนเดสลีกาเนี่ย2คู่นะครับเป็นทางด้านไลป์ซิกเนี่ยพบกับทางด้าน แวร์เดอร์เบเมนนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งเนี่ยเป็นทางด้านเอาบวกนะครับพบกับสตุตการ์ดนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มคู่แรกก่อนเลย RB ไลป์ซิกพบกับทางด้านเบเมนเนี่ยนะครับคู่นี้เนี่ยนะครับไลป์ซิกเนี่ยอยู่อันดับที่ 4 ของตารางคะแนนนะครับส่วนเบเมนเนี่ยอยู่อันดับที่ 7 นะครับนัดล่าสุดที่เขาเจอกันมานะครับในปี 2024 เนี่ยนะครับเสมอกันมา 1-1 นะเล่นในบ้านไลป์ซิกนะครับแล้วก็กับฟอร์ม 5 นัดของทั้ง 2 ทีมเนี่ยนะครับต้องบอกว่าพอๆกันนะครับเบเมนก็ค่อนข้างดีนะครับชนะ 4 แล้วก็แพ้1ฮะส่วนทางด้านไลป์ซิกเนี่ยนะครับชนะ 3 แล้วก็แพ้ 2 ครับวันนี้เนี่ยนะครับ head to cap เปิดออกมาเนี่ยนะครับไลป์ซิกเนี่ยเป็นต่อค่อนข้างที่จะแพงนะฮะผมว่าวันนี้เนี่ยน่าไปเบเมนนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับเป็นทางด้านเอาบวกกับสตุตการ์ดนะครับคู่นี้เนี่ยนะครับก็อันดับอยู่ไล่ๆกันนะครับทางด้านเอาบวกเนี่ยอยู่อันดับที่3นะครับส่วนทางด้านสตุตการ์ดเนี่ยอยู่อันดับที่ 10นะครับนัดที่แล้วที่เขาเจอกันมาในปี 2024 นะครับเป็นทางด้านสตุตการ์ดเนี่ยเล่นนอกบ้าน ไปเยือนเอาบวกชนะมา 1-0 นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยสตุตการ์ดเนี่ยก็ฟอร์มดีกว่าเอาบวกค่อนข้างเยอะนะครับเอาบวกเนี่ยนะครับฟอร์ม drop ลงไปเยอะมากนะฮะ5นัดหลังสุดมาแพ้รวดเลย 5 นัดเลยนะครับส่วนทางด้านสตุตการ์ดเนี่ยนะครับชนะ 3 แล้วก็แพ้ 1 เสมอ1ฮะวันนี้เนี่ยเฮดแคปเปิดออกมาแค่ครึ่งช่วงตัวเนี่ยนะสตุตการ์ดไปได้ครับ คู่แรกนะครับหลังบ้านหมดเลยวันนี้นะฮะบุนเดสลีกานะครับเป็นเบเมนนะครับแล้วก็สตุตการ์ดนะครับลุย